ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Lambretta ในการเดินหน้าท้าชน Vespa ด้วยการเตรียมแผนแนะนำรถมอเตอร์ไซค์2รุ่นใหม่ นั่นก็คือ J125 StarWave และ J200 StarWave มันถูกเปิดตัวครั้งแรกที่งาน ICMA Show 2024 ปลายปีพ.ศ. 2567 ที่ผ่านมาโดยมีแผนวางจำหน่ายตั้งแต่เดือนมิถุนายน พ.ศ. 2568 เป็นต้นไป แต่จากการตรวจสอบข้อมูลแล้ว ขณะนี้ทั้งสองรุ่นยังไม่มีการวางจำหน่ายแต่อย่างใดครับ คาดว่าคงจะมีการปรับแผนการวางจำหน่ายออกไปเป็นช่วงครึ่งปีหลังของปี 2568 นี้ และจากการตรวจสอบข้อมูลเชิงลึกใน Lambretta ประเทศไทย มีแนวโน้มครับว่ามันจะถูกเปิดตัวกันในช่วงปลายปีนี้ที่งาน Motor Expo 2025 จะจริงหรือไม่ประการใด เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันอย่างใกล้ชิดนับจากนี้ไปครับสำหรับการเปิดตัวของ J125 และ J200 StarWave ในครั้งนี้ เป็นการฉลองครบรอบ 60 ปีของตระกูล J Series ที่เปิดตัวครั้งแรกในปี 1964 ซึ่งการเปิดตัวครั้งนั้นเน้นเจาะกลุ่มเป้าหมายคนรุ่นใหม่ โดยได้แรงบันดาลใจมาจากโลกแห่งการเล่นเซิร์ฟและวัฒนธรรมชายหาด โดยมีการออกแบบบังลมด้านหน้า คล้ายกระดานโต้คลื่น ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของรุ่นนี้โดยเฉพาะ รูปโฉมดีไซน์ของตัวรถนั้นให้ความคลาสสิกย้อนยุคผสมผสานกับความทันสมัย เครื่องยนต์บล็อกใหม่ 4 วาล์ว ระบายความร้อนด้วยน้ำ รุ่น J125 ปริมาตรจริง 124.6 ซีซี ให้กำลังสูงสุด 12.2 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 11.5 นิวตันเมตร ซึ่งเหนือกว่ารุ่น V125 Special เดิมอย่างเห็นได้ชัด ขณะที่ J200 StarWave ก็เป็นบล็อกเครื่องยนต์ตัวใหม่ 4 วาล์ว ระบายความร้อนด้วยน้ำ 175 ซีซี ให้กำลังสูงสุด 17 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 15.5 นิวตันเมตร เหนือกว่ารุ่น V200 Special อย่างเห็นได้ชัด จุดเด่นของทั้งสองรุ่นก็คือ การดีไซน์ไฟหน้าเป็นแบบ LED Projector กรอบทรงหกเหลี่ยม สไตล์ของ Lambretta อย่างแท้จริง บวกกับบังลมด้านหน้า เน้นจมูกหมูให้โดดเด่นชัดเจนมากขึ้น และยังมีโช้คอัพหน้าเป็นแบบ Double Arm Link ย้ำนะครับว่าเป็นแบบ Double Arm Link ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Lambretta และเป็นจุดขายสำคัญที่ทุกคนอยากได้เป็นอย่างมาก ดิสเบรกหน้าหลัง พร้อม ABS กุญแจรถเปลี่ยนจากดอกกุญแจธรรมดาเป็น smart key ยางหน้าหลังเท่าเดิม ขอบ 12 นิ้ว มาลุ้นกันดูครับว่า J125 StarWave และ J200 StarWave จะเปิดราคามากระชากใจคนไทยมากน้อยเพียงใด ปลายปีนี้คงได้ทราบกันอย่างแน่นอนครับ